จี้ ลิณธิภรณ์ อย่าประชุมเป็นพิธีกรรม ใช้โอกาสนี้นำปราบแก๊งสแกมเมอร์ วันนี้ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรลิณธิภรณ์ บรินทร์วัชรโรจน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ในฐานะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงสถานการณ์ที่ประเทศต่างๆ เริ่มกดดันและมีมาตรการจริงจัง ในการปราบกลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนความจริงที่เริ่มเห็นชัดว่า นี่คือปัญหาระดับสากล แต่กลับยังไม่เห็นความพยายามของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยในประสิทธิภาพ และความจริงใจในการจัดการปัญหานี้ ทั้งๆที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศผู้นำต่างๆ ทั่วโลก อย่างเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ กำลังส่งสัญญาณชัดให้เร่งปราบปรามเครือข่ายและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชา ขณะเดียวกัน ฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทย และแม้แต่ฝ่ายค้ำรัฐบาลอย่างพรรคประชาชน ต่างก็เรียกร้องให้รัฐบาล เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใสด้วย เพราะไม่เพียงแต่กระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย แต่ยังเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และความเชื่อมั่นของคนไทยจำนวนมาก ที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์ด้วย รัฐบาลชุดนี้พูดอยู่เสมอว่าจะดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมาย แต่เมื่อถึงเวลาจริงกลับล่าช้า ทั้งที่นายกอนุทินพูดชัดเจนว่าจะทำงานไม่มีวันหยุด หรือจะรอให้เกิดความเสียหายซ้ำอีกกี่ครั้ง ถึงจะเริ่มขยับ และควรใช้โอกาสนี้ที่ทั่วโลกกดดันกัมพูชา ให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์อย่างจริงจัง เพราะประชาชนคาดหวังการทำงาน ไม่ใช่แค่พิธีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประชุม นี่คือโอกาสที่รัฐบาลจะพิสูจน์ว่าไม่ได้เป็นแค่รัฐบาลอุ้มบุญ หวังผลทางการเมือง เกี่ยวว่างและปูทางสู่การเลือกตั้ง แต่เป็นรัฐบาลที่มีจิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อประเทศชาติจริง ๆ หรือไม่ ดรลิณธิภรณ์กล่าว
มาต่อกันที่คุณคำผกา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเพจแนะนำร้านอาหารวงใน เริ่มมาเล่นกับกระแสการเมือง โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ได้โพสต์ว่า บะหมี่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก ต่อมาวันรุ่งขึ้นเพจวงใน โพสต์อีกข้อความหนึ่งว่า นอกจากบะหมี่แล้ว วุ้นเส้นก็มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก และล่าสุดในวันนี้ได้โพสต์ข้อความอีกว่า น้ำแข็งเสื้อแยกบะหมี่ออกจากแป้ง สร้างความฮือฮาในแฟนเพจ รวมถึงผู้สนใจการเมืองอย่างมาก ต่อมาในวันเดียวกัน เพจลัคนาพุนวิชัย หรือคำผกา พิธีกรข่าวชื่อดัง ได้แคปภาพของเพจวงในมาลง พร้อมกับโพสต์ข้อความว่า น้ำแข็งเท่ากับรักชนก แป้งเท่ากับธรรมนัส บะหมี่เท่ากับกันจอมพลัง คือในที่วงในจะเล่นใช่ไหม สรุปวงในจะเอาตัวเองมาเป็นเพจการเมือง วงในมีข้อพิสูจน์ทราบว่ากันจอมพลังเป็น proxy ของธรรมนัส พออ่านคอมเมนต์แล้วเป็นเช่นนั้น อันหนึ่ง ถ้าวงในจะพูดถึง food size น้ำแข็งไม่ได้ช่วยแยกบะหมี่ออกจากแป้งนะคะ
อ๋อเขาว่ากันซัดกันเดือดเลยไอ้รัชนกสสพรรคประชาชนกับกันจอมพลังนะครับน้องของพี่ธรรมนัสเขา ผมก็ไม่ได้ดูครับเพราะว่าขึ้นศาลว่าความ ส่วนเนื้อหายังไงก็เราก็ไปหาดูแล้วกันแต่ผมติดใจประเด็นหนึ่งครับไอ้รัชนกถามว่าได้งานยังไงกับกระทรวงเกษตรและการจอมพลังตอบมาเป็นประเด็นที่ผมสนใจมากก็คือว่าการจอมพลังบอกว่าคุณรู้ไหมว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเขาซอยหันงบประมาณวิธีการที่ผมได้แบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างไม่เกิน ห้าแสนบาทเนี่ย ประมาณ สองหมื่น กว่าโครงการในรอบสองปีสามปีที่ผ่านมา โอ้ เห็นแต่อบตแถวบ้านที่ไปงานเที่ยวหันงบประมาณไม่ให้เกิน ห้าแสนบาทเพื่อที่จะไปจิ้มเอาชี้เอาเฉพาะเจาะจงนั่นหมายถึงไปจิ้มเอาว่าอยากให้นายกนายขอบริษัทกห้างหุ้นส่วนขอที่ตัวเองสามารถจะ control ได้อยากได้ใครไปจิ้มเอาจิ้มเอาแล้วไปจิ้มเอาเสร็จปุ๊บเขาก็ทอนเงินมาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ห้าแสนบาทอบตแถวบ้านผมทำอย่างนั้นแล้วแม่งก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากถนนหนทาง ผมต้องการจะให้ปปชตรวจสอบ ตรวจสอบว่า ไอ้ไอ้กระทรวงเกษตรตามที่กันจอมพลังพูดในรายการวันเนี้ย บอกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีพรรคกล้าธรรม เป็นกุเป็นเป็นเจ้ากระทรวง ไม่ว่าจะโดยธรรมนัสสลับนฤมลแล้วมาธรรมนัสอีกเนี่ยการจอมพลังบอกเขาทำมา สองหมื่น กว่าโครงการ สองหมื่น กว่าโครงการ โอ้มึงจะ เอามีมีดกี่เล่มวะเนี่ยหั่นซอยเล็กซอยย่อยเพื่อให้ เอ่อเอ่อสามารถจะจิ้มเอาผู้รับเหมา ไม่รู้มีผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรผมจะบุกไปปปชครับให้ปปชทำการตรวจสอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามที่ ตามที่กันจอมพลังบอก รวมถึงกรณีที่นะนะครับมีคลิปวิดีโอที่มีการเยินยอสรรเสริญเยินยอกันจอมพลังเปลี่ยนพลทหารครับบอกถ้าไม่มีกันจอมพลังพวกผมตายแน่พวกผมไม่มีข้าวกินอย่างงุ้นอย่างนี้ เอ้แล้วไอ้ไอ้ไอ้งบประมาณหลายแสนล้านบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเบิกงบกลางไปด้วยหรือไม่อย่างไรกรณีภัยสงครามไทยเขมรเนี่ย มันไม่มีข้าวถึงขนาดจะต้องตายกันจะจะจะต้องตุยกันไม่มีข้าวกินกันเลยหรือไง นายพลเอาไปกินหรือไง นะครับเรื่องนี้จะต้องนำสู่การร้องปปชตรวจสอบด้วย นะ วันนี้อ้างอิงกันจอมพลังและนะครับที่มาพูดในรายการ รวมถึงกรณีของพลทหารที่ออกมาพูดแบบนี้ด้วย นะ นายพลเอาไปกินงบหรือหรือยังไงหรือว่าเอ่อเอ่อการจอมพลังจ้างทหารคนนี้มา พี อาร์ อันนี้เราไม่รู้ครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรต้องตรวจสอบครับผมจะบุกไปปปชนะ วันสองวันนี้ติดตามครับพี่น้องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรคอมเมนต์กันแสดงความเห็นกันเข้ามากันเข้ามา